หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะคะ กวดพร้อมค่ะดีที่ไม่ได้ล้างให้นะคะ <laughs> แม่เพิ่นกวดพร้อมด้วยจ้าแล้วก็หนูก็พาเด็กๆเล่นน้ำพ่อก็ก็ฟังเพลงไปอ่าอ่าน้องภูมิกับน้องทา
ขอบคุณครับป้าเคที่พามาเล่นน้ำ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากมีคนเล่นเยอะมันสนุกมากเลย น้องทามขึ้นแล้วเพราะว่าน้องทามกลัว ใช่น้องทามตัวเล็กน้องทามหนาว น้องภูมิก็เล่นคนเดียวมันสนุก
ว่ายน้ำเป็นไหม ชอบไหม
ชอบ
สอบได้ที่หนึ่งตลอดนะ น้องภูมิเรียนที่ไหนนะครับ
ฮะ
เรียนที่ไหน
ตั้งใจ
อนุบาลตั้งใจ ว่ายน้ำทำยังไงว่ายน้ำทำยังไง
ทำไม่เป็น
ว่ายอย่างนี้สวัสดีครับตัวเนาะ
ค่ะ
<laughs> อ่าสวัสดีครับใหม่สิ
เราว่ายนะแต่ว่าไม่เป็นครับ
สวัสดีครับอย่างนี้
สวัสดีครับ เล่นน้ำ เอฟ ซี มาเล่นน้ำ
ตามน้องภูมิเป็นพี่ชาย น้องทามค่ะ ไปไปออกไปข้างนอกหนูออกไปข้างนอกเลย
ว้า ไม่
ชอบไหมชอบไหม ดีใจบอ
ดีใจมากครับ
ไปย่างไปพุ่น อืมปัดกวาดออกไปแล้วหนึ่ง <laughs> ครอบครัวนี่สะอาด เอฟ ซี ว่า <laughs> ครอบครัวนี่สะอาด ขนาดมากกินเขาเก็บพร้อมดีที่ไม่ได้ล้างให้นะคะ
เฉยๆสั่นล่ะ เจ้าของก็ กินเนาะ
เอฟ ซี บอกว่าครอบครัวนี้สะอาด
จ้าขอบคุณมากค่ะ
กิน
ทำความสะอาด
กินแล้วก็เก็บก็กวาดพร้อม บ้านขนาดที่มาที่นี่ยังสะอาดแค่นี้อยู่บ้านจะสะอาดแค่ไหน
แม่ก็เฮ็ดไปสละคนค่อยชิน เขาเฮ็ดอะไรไปหาซื้อเดี๋ยวมาไป ไปโยก
ไป
ลอยไปตรงนู้นเลย แล้วขึ้นแล้วก็เดินมา
หนาวปะ
แต่ว่าน้ำมันขุ่นเนาะ
ว้าว ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่า
อ๋อ ตอนที่แรกพุ่นน่ะเทิงๆพุ่นน่ะ
หาว่าถึงถูก
ไปเลยไปเลยลงไปเลย
ทำทำหน้าพวกที่
ลงไปเลยลงไปเลย
ทำต้องจับทำขึ้นน้องไม่ต้องจับน้อง
ขามาถึงขามาถึง
เขาย่านแหม
เอามันจะลอยนะ
เมื่อว่าเราไปข้างนอกมันไปได้บ่
เฮ้ยมันมีกับหัวลอยแล้วเดี๋ยว
ยับขึ้นไหม โอ้ยเอานิ้วว่าไงยับไปดียับไปดี
เอามาเก็บมาเก็บให้เพื่อนดีแท้ ล้างให้ด้วยหรือเปล่าคะ นานหรือยังคะคุณแม่ที่ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้ นานไปว่าได้มาเที่ยวแบบนี้
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
อีหลีสิบปีอีหลีมันเว้าเล่นบ่แม่น ไม่เห็นโลกภายนอกเห็นแต่โลกภายใน
<laughs>
อีหลี
อยู่แต่ในอยู่แต่ในถ้ำจ้า
ได้ทำใจบวกว่า
นั่นล่ะว่าง อยู่ในบ่อในว่าง
ว้าใช่ด้วย มันไปมาถึงตอนนี้ อ้า
เออดีให้ได้ใจดอก
ตอนนี้
ขาตีขา หมวกหมวกตกลูกหมวกตก
ก็ต้องใส่ก็ได้มัน
คุณข้ามสิไปไสครับ
สิไปใส่บอก เอฟ ซี แล้วบอก เอฟ ซี สิไปใส่ จะไป เล่นน้ำเล่นน้ำ
บ่เอาไผไปจักคน มาเก่าไปนี่เอาแต่คนไปบ่เอามาไปลืม
<laughs>
อายิ้มหน่อย
เร็ว
น้องภูมิจะไปไหนครับ
ไปเล่นน้ำครับไปเล่นน้ำไปเล่นสกี
สอบสอบสอบได้ที่
เขื่อนลำปาว
ก็จะไปเล่นน้ำใช่ป้าเคให้รางวัลพาไปเล่นน้ำ
หนึ่งนะ ครับ
เยี่ยม เดี๋ยววันนี้จะพาดูเส้นทางว่ามันจะไกลขนาดไหนรู้ไหมว่าน้องภูมิขึ้นรถน้องภูมิชอบนอนหลับ
ผม
น่าชอบนอนหลับแปดตื่นหนึ่งน้องภูมิชอบมาก ชอบนอน